ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับผม โอ้โห รวมกันนี่ อ่าขยับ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 เอาสองขอขอเสียงกรี๊ดแบบสุดเสียงหน่อยมา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ทั้งหมดนี้นะครับจะได้เจอกันแน่นอนกับคอนเสิร์ต I am แรง สี่ จี คอนเสิร์ตนะครับเอาละครับ อ่าน้องๆน้องๆนั่งก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ศิลปินเราเยอะมากจริงๆนะครับ
ไม่น่าเล่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เป็นคนตลกอย่างเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวขอเก้าอี้สักนิดนึงก่อนนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าศิลปินของเราที่จะขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ต
ทุกเม็ดเลยนะ
I am แรง สี่ จี คอนเสิร์ตไม่ได้มีเท่านี้ครับจะมีเพิ่มเติมอีกนะครับเรียนเชิญพี่กบพี่นิกพี่เมย์พี่ฟาร์มพี่โอพี่กลมจิมมี่และก็แม็กซ์ด้วยครับผมมา มาเลยฮะเชิญฮะเชิญฮะ นี่คือศิลปินที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในวันนั้นทั้งหมดเลยนะครับจริงๆมีเพิ่มเติมอีกแต่วันนี้ติดภารกิจจริงๆนะครับเชิญฮะ เอาล่ะ คิดถึงพวกเขาไหมครับ คิดถึงเสียงเขาไหมครับ ได้ดูในคอนเสิร์ตแน่นอนนะครับผมย้ำนะฮะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ True Move เอช สี่ จี งานนี้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับดูกันฟรีๆคำถามหน่อยใครจะตอบก็ได้ใครมีอาวุธก็ตอบนะครับผม ว่าพี่แม็กไม่มีอาวุธ <laughs> ไม่ต้องให้ผมแซวเล่นนะครับผมค่าย I am ครับเป็นค่ายที่เปิดโอกาสนะครับให้กับศิลปินที่มีเอกลักษณ์แต่ละท่านคิดว่าคนมีเอกลักษณ์ยังไงอะไรแบบไหนบ้างครับลองลองบอกเอกลักษณ์ตัวเองให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ พี่หนุ่มแล้วกันครับผม
อ่าพี่หนุ่ม
ครับ
เอกลักษณ์ของคุณคืออะไรครับผม
เออ
ฟันหน้าครับ
ใช่
อะไรนะครับ
ฟันหน้าครับ
ฟันหน้าครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ชัดเจน
คำว่าเอกลักษณ์หมายถึงจุดขายในการร้องเพลง
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงรูปลักษณ์
อ๋อครับ
ฟันไม่เกี่ยวครับผม
ครับ
ครับ
ก็คงเป็นคนกวนๆขอเอกลักษณ์เสียงใช่ไหมฮะเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็บอกแล้ว
ทำทำอะไรครับพี่หนุ่มครับ
หาเอกลักษณ์ของตัวเองครับ
เออ
หยุด คุณไม่
แป๊บนึงแป๊บนึงครับพอดี
อ๋ออ๋อต้องแป๊บนึงเหรอฮะ
พอดีค้างไว้ตรงแอปไลน์
อ๋อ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 
กำลังไปหน้าสคริปต์อยู่แป๊บนึงนะครับ
อ๋อฮะ อ่านิยามความแรงนะครับ
ครับผมนิยามคือ มาแล้วครับมาแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ฮะ
เอาเหรอ
เอกลักษณ์ของตัวเอง
อ๋อ
สคริปต์ก็มีแค่นี้ด้วย
คุณเก็บโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เอกลักษณ์ของตัวเองเอกลักษณ์ของตัวเองคุณคิดว่าคุณเป็นคนร้องเพลงยังไงทำไม
เออ เอาเล่นไปด้วยแล้วไง แล้วเล่นไปด้วยแล้วไง
อะไรนะ
เล่นไปด้วยแล้วไงเมื่อกี้ เอกลักษณ์ครับก็ เป็นคนกวนๆมั้งฮะ
อ่าครับก็ก็เหมือนเดิม
เสียงครับหมายถึงเสียงเอาผมเข้าให้ใหม่เอาคุณหนุ่มคุณหนุ่ม
ผมไม่เข้าใจเองใช่ไหมฮะ โอเคครับ
หมายถึงเสียงของคุณหนุ่มเป็นยังไงครับเออ
ก็เสียงแบบ เสียงธรรมดาธรรมดานะครับ
อ่าฮะ
ก็ ก็ดีครับ ดีดีครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอโทษคัดได้ไหมครับพี่พี่สื่อมวลชนคัด
ครับ
พี่นนท์ตอบดีกว่าครับผมเอกลักษณ์ของพี่นนท์คืออะไรครับ
ครับ พันหน้าครับ
โทษนะครับใครมีสาระช่วยยืน
เอ่อน่าจะเป็นจริงๆก็คือทุกๆคนแหละครับในในค่ายก็อย่างอย่างแรกก็คือเรามาจากเวทีประกวดเหมือนกันเราใช้เสียงผ่านเข้ามาซึ่งซึ่งในตลอดระยะเวลาที่หลายๆคนได้รู้จักกับพวกเราผ่านทางเพลงผ่านทางหลายๆอย่างก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราบอกได้ชัดที่สุดแล้วว่าเอกลักษณ์ของเราคืออะไร
ครับ ใช่ คุณชอบเราตรงไหน
ใช่
จากเวทีเสียงจริงตัวจริงคุณประทับใจเราตรงไหนนั่นคือสิ่งที่ทุกคนชอบแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอาจจะอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอย่างพี่หนุ่มเนี่ยพยายามอธิบายแล้วก็อธิบายไม่ได้สักทีแต่ก็ทุกคนก็รักในความเป็นพี่หนุ่มใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงตอนนี้เนี่ยศิลปินของแต่ละคนเนี่ยไม่ได้แค่ผ่านเวทีมาแล้วนั่งเฉยๆนอนเฉยๆอยู่ที่บ้านตอนนี้ทุกคนมีงานอะไรกันบ้างอัปเดตกันให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
อย่าบางพูดก็ได้ค่ะ ดูทุกคนจริงๆนะคะ
อ่าด้านหน้าด้านหน้า
เออ
ได้
อะไรนะ
ตอนตอนนี้ผลงานของพี่ปรางมีอะไรบ้างครับ
อะไร ก็สวยไปวันๆนะคะ ล้อเล่นล้อเล่น คือตอนนี้ก็กำลังรออะไรที่แบบว่า นะคะ รอ เขาไปเล่นละครนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้บ้าง ก็กำลังจะ
อ๋อกำลังจะมีละคร
confirm เราใช่ค่ะ
กำลังจะมีละครนะครับแล้วก็รวมไปถึงบางคนเป็นนักแสดงนักแสดงมีงานแสดงใครอัปเดตหน่อยได้ไหมฮะความใหม่พี่พามีอะไรบ้างครับอัปเดตให้พี่ๆฟังได้หน่อย
ใช่
อ่าได้
อ่า
สองไมค์เลยเหรอคะ
พี่พาสวัสดีครับผม
พี่พาคือใครคะ
เออไม่ใช่ <laughs> มันโทษ
พี่เมย์ฝนคนเบลอ
คนพี่เมย์ฝนพาผมเรียกพี่พาผมเรียก
นั่นน่ะสิ ย่อเลย
เออพี่เมย์ฝนพาครับตอนนี้อัปเดตให้ฟังนิดนึงตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เอาแบบมีสาระเลยค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเรื่องจริง ก็ตอนนี้เมื่อเช้าเพิ่งบวงสรวงละครไปเรื่องหนึ่งปริศนา The Series
อ่า
ค่ะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวคงจะฉายเร็วๆนี้ แต่ว่านอกจากนี้ก็มีผลงานกับค่ายเนี่ยแหละค่ะ ก็เพลงซิงเกิลล่าสุดไปเพลงไม่ไม่ได้ยินนะคะ แล้วก็ ก็อาจจะมีเพลงละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อละครเรื่องหนึ่งในสวง
อื
และจิปาถะให้คนอื่นบ้าง
ม เยอะๆเหมือนกันแล้วคนอื่นล่ะครับอัปเดตให้ฟังหน่อยพี่ฟาร์มใส่แว่นทำไมครับวันนี้
จะรอดอยู่แล้วเชียว
พี่ฟาร์มมีอะไรอัปเดตให้ฟังไหมครับผม เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs>
คุณจะยืนออกมาข้างหน้าทำไมครับ
ไม่รู้เห็นเขากรี๊ด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอเราเป็นคนขี้ตกใจ นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มากันในค่ำคืนนี้นะครับ
ฮะยังไม่ดึกครับผมครับ
เอาละ ซ้อมไว้ก่อนครับ
อัปเดตหน่อยมีอะไรบ้างให้ติดตาม
อ่ะฮะครับอัปเดตนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมก็ยังคงสบายดีนะครับ ใช่
แค่นั้น
ใช่
เอาคนที่มีสาระที่สุดนะครับผมคาดหวังว่าจะเป็นฝั่งนี้ครับ
สวัสดีครับผมแม็กเจมานะครับผม ก็ตอนนี้ผมเพิ่งเขียนหนังสือเสร็จไปครับ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่า uh, Strange to Meet You ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีเพลงครับ เพลงละครก็มีเพลงล่าสุดก็มีก็อ๋อแล้วก็มีซีรีส์ของทททกำลังมาครับผม
อ่า
ก็ฝากติดตามด้วยครับ ชื่อเรื่องชื่อว่าลำห้าแยกลำปางหนาครับเป็นโปรโมทลำปางครับผม
อ่า
ช่องห้าครับ พี่คุยเองเลยไหมถามเนี่ยโอ้โหแล้วไม่มีพี่ที่ผมตอบไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ยโอเคครับผมก็ประมาณนั้นครับผม
ได้พี่สวยบอกสคริปต์พี่กบนะครับมีอะไรอัปเดตให้เราฟังบ้างตอนนี้
ก็ อ่าสวัสดีครับ ก็มีเพลงละครครับผม แล้วก็มีเพลงละครอีกสองเรื่องครับ แล้วก็มีซิงเกิลใหม่กำลังทำอยู่ครับผม
อ่าพี่กบนี่ก็จะเน้นไปทางเพลงละครเยอะๆเป็นคนเสียงนุ่มๆอ่ะอีกหนึ่งคนคนนี้ผมคิดถึงเสียงเขามากจริงๆมีอะไรอัปเดตให้เราฟังไหมครับ
ก็มีล่าสุดก็มีเพลงจากโปรเจกต์ พี เอส I Miss You นะคะ ก็มีซิงเกิลที่ชื่อว่าคำที่หายไปอะค่ะ
อื
กับพี่เมย์แล้วก็สวยแล้วก็กลมด้วยค่ะ
ม อ่าติดตามกันได้นะครับใครยังไม่ได้พูดอีกครับยกมือหน่อย อ่าพี่จิมมี่กับพี่โกมพี่โกมมีอะไรอัปเดตหน่อยฮะเชิญนะฮะ
ค่ะ ค่ะกรมจาก I am นะคะ
เลิศอะเลิศอะ
ค่ะตอนนี้ก็เนาะ
พี่
อะไรเหรอ
ไม่ผมเห็นพี่กรมในในจอแล้วผมรู้สึกประทับใจครับผม
คุ้มคุ้มใช่ไหมคะ เต็มจอดีเนาะ
ผม พี่กรมนี่กรมสมชื่อขึ้นทุกวันทุกวันน่ารักน่ารักน่ารัก
ค่ายนี้เลี้ยงดีอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ครับ อัปเดตงานให้ฟังหน่อยครับ
ผลงานผลงานนะ โอเค ตอนนี้ก็ ใกล้จะมีเพลงละครอีกนะคะ ก็ติดตามกันด้วย แล้วก็โปรเจกต์ พี เอส I Miss You ของสาวสวยๆ สี่ คนสวยจริง ๆ นะคะ ต้องไปฟังเพลงกันนะคะ โปรเจกต์นี้ มี สี่ เพลง เพลงของกรมก็ชื่อว่าแค่รูปเก่านะคะ
ครับ ขอบคุณครับผมอ่ะคนต่อไปต้องพูดให้ครบนะไหนๆก็พูดแล้วนะครับ อีกสองคนอีกสองคน
ครับโอมนะครับผมครับผม
ครับพี่โอมีอะไรครับผมอัปเดตหน่อย
ขอเสียงอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะ
อ่า
โอเค ครับผมขอบคุณมากฮะก็ ตอนนี้เห็นเรา น่าจะมีมาหน้าใหม่ๆสี่คนครับก็จะมีฟาร์มมีพี่จิมมี่มีโอมแล้วมีปางครับก็
ครับ
น่าจะมีโปรเจกต์ ใหม่ๆกำลังจะคลอดออกมาให้ดูกันยังไงก็รอติดตามชมด้วยแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อ่ารอติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยแล้วกันครับ
ฟังเสียงพี่จิมมี่หน่อยสิฮะคิดถึง
นี่พี่จิมมี่
เออ
ครับ
นี่
ขอบคุณครับ จริง ๆ แล้วพี่ๆเขาเรียกผมว่าจิมมี่ชาเย็ดนะฮะ ชาเย็ด
ฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจ จริง ๆแล้วผมก็เคยทำงานที่นี่นะฮะเขาเลยบอกว่าพี่จิมมี่ชาเย็ดมาก
โอ้ อ๋อ
ๆ เลย
อ๋ออ๋อเป็นเป็นชื่อที่ทำงาน
อ่ะไม่มีใครขำเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้
คือสรุปแล้วมุกนี้ไม่เหมาะกับหน้าตาผมใช่ไหมฮะ
คือหน้าตาพี่จิมมี่จริงจังมาก พูดถึงอดีตเราก็ไม่กล้าเล่นด้วย
หรอ
ผมกำลังอึ้งอยู่
อ่ะได้โอเคฮะ
ครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าเล่านิทานในศพอยู่อะไรอยู่จริงจังไงหนูไม่รู้ว่าเป็นมุกไง
โอเค
พี่จิมมี่อัปเดตหน่อยครับผม
เอ่อส่วนผลงานล่ะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีฮะแต่กำลังจะมีอย่างที่โอมบอกกันนะฮะตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะฮะยังไงก็ติดตามได้แล้วกันสำหรับพวกเราสี่คนนะครับปางฟาร์มโอมแล้วก็ผมจิมมี่ฮะ
ครับ ครับ
อีกไม่นานเกินรอนะครับผม
อ่าแล้วก็แน่นอนครับ
เป็นเพิ่งเข้ามาเป็นเป็นใช่ครับ
เพิ่งเข้ามา สี่คนทีนี้มาถึง
ใช่
guest บนเวทีคอนเสิร์ตดีกว่าน้อง Image นะครับจะได้ขึ้นมาเล่นบนเวทีคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย
เย้
Image อัปเดตนิดนึงหนูจะมีอะไรให้ได้ฟังให้ได้ดูกันบนเวทีคอนเสิร์ตบ้างครับ
ก็มีหนูร้องเพลงค่ะ บนเวทีคอนเสิร์ต ไม่รู้อะ
Image <laughs> ไม่เราเราติดตามได้ใช่ไหมว่าเอ้ยใครที่คิดถึง Image อะไรยังไง
อ๋อ ก็ใครที่คิดถึงหนูก็
ไปดูคอนเสิร์ตนะคะอ่ะพี่ช่วย
ค่ะไปดูคอนเสิร์ต
ไปดูคอนเสิร์ตนะครับอย่าลืมนะครับ True Move H สี่ จี ครับให้คุณได้ไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้แบบฟรีๆนะครับพี่หนุ่มครับผมถามหน่อยเรื่อง เอ็ม วี
ครับ
ตอนนี้ เอ็ม วี ของพี่หนุ่มคือดังมาก
จริงเหรอครับ
แรงมากเรื่องท่าตรงท่าเต้นคุณนี่ตอนนี้ทุกคนก็เต้นได้ทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
โอ้จริงเหรอฮะ
ลองดูอีกทีไหมฮะ
ลองดูอีกทีได้ไหมครับพี่หนุ่มฮะ
มันอาจจะไม่ชัดพี่น้องชาวชลบุรีส่งเทปมาครับบอกว่ามองไม่ชัดเลย สักหน่อยครับผม
เดี๋ยวแป๊บ
ว่าน
นนท์เขาส่งมาทางไหนอ่ะ
ครับ ผมต้องส่งผมสงสารพี่มากทำงานคนเดียวกับศิลปินค่ายนี้นะครับขอเสียงตบมือให้พี่
อ่ะ อ๋อไม่เป็นไรผมสามารถ
สามารถคุยกับทุกคนนะครับใจเย็นมากนะครับ
พี่หนุ่มเชิญฮะ
อ่ะ
ครับ
ขอท่าเต้นหน่อย
มาเป็นแฟนกันไหม มามันเรามารักกัน
ฮัทชัดชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไมค์ทำไมไม่ร้อง ร้องด้วยสิ
ก็ร้องให้แล้วอะ
อ่ะโอเค
เอาลองดูพี่หนุ่มไอ้นี่คือเป็นการสอนท่าเต้นด้วยนะครับเต้นง่ายๆทุกคนต้องเต้นในคอนเสิร์ตอยู่แล้วพี่หนุ่มเชิญฮะ
ใช่ ใช่
มาเป็นแฟนกันไหม
เฮ้เฮ้เฮ้
มามาเรามารักกัน
อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
Very สบายเป็นคนง่ายๆดูเราเข้ากัน
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
ลองเป็นแฟนกันไหม
เฮ้เฮ้เฮ้
รักเธอมากกว่าใคร ทั้งนั้น step มามาเข้ามาเต้นกัน
เฮ้
ว้าว
เคลียร์ทั้งฟลอร์แล้วเราจะได้วัดกันเป็นแฟนกับฉันสบายใจ ผมครับ
พี่หนุ่มเล่าเล่าความยากให้ฟังหน่อยได้ไหมครับสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้
ความยากก็ร้องกับเต้นนี่ไม่เท่าไหร่ฮะมันจะไปยากทางการแสดงครับ
ต้องแสดงอะไรเยอะเหรอครับใน เอ็ม วี ผมไม่เห็นว่าต้องแสดงอะไรเยอะเลย
ก็เบื้องหลังก็เยอะอยู่นะครับพี่
อย่างเช่นเล่าให้ฟังหน่อยอย่างเช่น
ก็แบบ
ยากตรงไหน
แสดงอารมณ์อย่างเงี้ย
ยากตรงอารมณ์ไหนครับที่มันยากอารมณ์
แสดงอารมณ์ออกทางหน้าตาครับยากสุดครับ
ว่า ยากตรงไหนอาจจะไม่เข้าใจ
มันยากมาก
พี่หนุ่มร้องไห้ครับผม เศร้ามาก เศร้าที่สุดในชีวิต สุนัขที่เลี้ยงไว้รักมากเลี้ยงอยู่กันมาเจ็ดปีตาย
อ่ะฮะตาย
ร้องไห้ยังไงครับหนึ่งสองสาม
อืม
นั่นนะเหงื่อหยดก่อนน้ำตาอยู่นะครับ
โอเคโอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะให้เห็นความแตกต่าง ลองลอง feel แบบถูกลอตเตอรี่สิครับเอ่อนนท์ครับ feel แบบถูกลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่และเลขที่ออกเจ็ดหนึ่งสมมุติเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งอยู่ในมือพี่ครับหยิบขึ้นมาครับ
โอเค ฮะ
ทำหน้าลุ้นก่อนอ่ะทำหน้าลุ้นก่อน โอเคสิ่งที่เห็นความแตกต่างก็คือคิ้วขมวดขึ้นนิดนึงนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า ของกล้ามเนื้อหน้าทั้งหมดนะครับ
ประกาศรางวัลแล้วครับนนท์ประกาศรางวัล
พร้อมแล้วนะครับเลขที่ออก เจ็ด ต้องต้องลุ้นมากขึ้นแล้วต้องลุ้นมากขึ้นมันมาเจ็ดแล้วไง
ฮะ โอเคโอเค
มันมาเจ็ดแล้วพี่โอเคนี่ผมไม่เคยเล่นหวยผมยังลุ้นเลย
เลขออกอะไรนะ
เลขที่ออก
ผมลุ้นกับพี่มาก
เจ็ด
เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่ง
โอเคถูกหวยแล้วเว้ย
เออ
ผมจะไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ทั้งนั้นนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่านะครับตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราเป็นค่ายน้องใหม่ค่ายน้องใหม่ของเราเนี่ยแน่นอนว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็จะมีพี่ๆน้องๆที่คอย support คอยเป็นกำลังใจเป็นแฟนคลับไปไหนคอยไปให้กำลังใจตลอดเราก็เลยมีการเปิดรับสมัครแฟนคลับของแต่ละคนอยู่ที่นี่พี่นนท์ลองบอกหน่อยสิครับว่าวันนี้แฟนของแฟนคลับของใครก็ตามที่จะมาเป็นแฟนคลับในค่าย
ครับ
i-am ต้องยังไงบ้างครับ
ก็ง่ายๆเลยครับผม สมัครสมาชิกด้านหน้านะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทุกคนเงียบนะครับพอพูดถึงเรื่องเงินนะครับ
ไม่ใช่
ก็คือสมัครจะมีจะมีบูธอยู่ด้านหน้านะครับสามารถสมัครสมาสมาชิกสามร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปรับเสื้อค่ายนะครับที่ศิลปินใส่กันตรงนี้นะฮะเอาพี่เก่งยืน present
ใช่ ครับ แต่อย่างพี่เก่งใส่เนี่ยพี่เก่งพี่เก่งครับพี่เก่ง่
นี
อ่
โอ้
แล้วก็
า
นี่
ชื่อก็ดีไซน์เองเลย
มีคำว่าทัชยะ
ใช่นี่นี่ฝั่งนู้นมีนะฮะ
ไอ้ที่ย่นย่นนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
แฟนคลับพี่เก่งนะฮะฝั่งนู้นนะครับ
อย่าจับอย่าจับ
ของนู้นนะฮะ
อย่าจับแรงอย่า
ส่วนอื่นอย่าจับ
มา
จับแรงอ่ะเอาหันมาให้แฟนคลับดูก่อนอ่า
เดี๋ยววันนี้ ผมช่วยผมช่วยพี่เจมิกเจริญแซ่จูดีกว่า
อ่านี่เห็นไหมมีคำว่าทัชยะเห็นไหม
ใช่อย่างผมก็มีนนท์นะครับตรงนี้นะครับรับได้
เออ
นะฮะ ก็พวกเราเงียบกันมามากพอแล้วนะครับข้างๆนี้ไม่มีเขตโรงพยาบาลใดๆนะครับสามารถใช้เสียงได้ต่อกันตรงที่สามร้อยห้าสิบบาทรับเสื้อนอกจากนั้นไม่พอ
ยังไม่พอ
มีรูปครับมีรูปเอ่ออัลบั้มเป็นเซตใช่
Photo set
เป็น เซต
photo set นะ photo set ครับของพวกเรา
ก็คือง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็นแฟนคลับของพี่เก่งครับผมก็มี
ใช่ ใช่ครับ
photo set ของพี่เก่ง
ใช่
ใช่ครับ เอ่อจะเป็น photo set รวมของพวกเรา
รวมรวมรวม
อ๋อรวมๆอ่า
ใช่ครับ ใช่แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอครับยังมีโปสเตอร์
อะไรนะครับ
หน้างานตรงนั้นโปสเตอร์ผมเรียนมาสามสิบปีครับพี่เรื่อง accent เพราะฉะนั้นเราจะแม่นมาก
มีโปสเตอร์ให้อีกครับผม
โปสเตอร์ครับแล้วก็พร้อมลายเซ็นเซ็นกันสดๆเลยครับเมื่อเช้า
อืม
จริงๆเซ็นแต่เมื่อวานแต่เราไม่ว่างก็คือเซ็นวันนี้เลยสดๆ
เอาอย่างนี้ผมจะบอกว่าสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นค่าสมัครใดๆถือว่าได้เสื้อได้เสื้อฟรีๆเลยนะครับสำหรับเสื้อของแฟนคลับของใครก็เป็นของคนนั้นแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังได้เป็น photobook
ครับ
นะครับเป็น photo ที่รวมของศิลปินทุกคนที่เป็นเสียงจริงตัวจริงแล้วนอกจากนี้ยังได้โปสเตอร์อีก
ใช่ ครับ ใช่มีอีก
มันเยอะมาก
มีอีกครับ
ยังไม่หมด
คุณเสียสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้
ครับ
คุณมีสิทธิ์ลุ้นนะครับรับไปเลยนะครับห้ามลบหลู่นะครับรุ่นเล็กเด็กแดงนะครับสตรีมีครรภ์นะครับ
ไม่ใช่เมียงู
หยิบได้เลยมีหยิบหลอดด้านหน้าครับถ้าหยิบขึ้นมาปลายหลอดมีสีดำรับฟรีไปเลยครับบัตรคอนเสิร์ตครับ
หยิบอะไร โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
นี่ผมบิวบิวแบบบิวมาก
สมัคร สมัครเสร็จแล้วได้ลุ้นหยิบขึ้นมาถ้าปลายเป็นสีดำ
ครับผม ใช่ ปลายเป็นสีดำรับไปเลยครับบัตรคอนเสิร์ตแล้วเจอกันวันที่สิบเจ็ดพฤษภา
ได้บัตรคอนเสิร์ต เห็นไหมได้ฟรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้มีแต่ได้กับได้จริงๆพี่เก่งครับวันนี้แน่นอนครับว่าเราพี่น้องใน
ครับผม
I am มาถึงวันนี้แล้วเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วฝาก I am กับแฟนๆสักนิดหนึ่งสิครับ
ครับยังไงฝากค่ายเพลงของพวกเราด้วยนะครับ I am นะครับศิลปินทุกคนตั้งใจทำงานกันจริงๆนะครับและทีมงานทุกท่านเนี่ยเอ่อเราพยายามทำงานกันเอ่อสุดฝีมือจริงๆนะครับเอ่อของเรามีทางเลือกให้ท่านเลือกหลากหลายนะครับ <laughs> มี โอ้ เป็น
หันมามองหน้า
นี่เดี๋ยว
เป็น
นี่หมายความว่าไง
เดี๋ยวนะ
ว่าผมมีความรู้สึกเป็นค่ายที่มีทางเลือกหลากหลาย
อะยังยังไง
มีมีหลากหลาย
เออ
บ้างคะ
รูปแบบ
อ่
เออ
นะครับ
า
เออ
อ่า
ตัวอย่างตัวอย่าง
อ่า
นี่ค่ายหรือแผนกเนี่ยทำไมมันมีเยอะจังเลย
ค่าย อ่ะสม
มีหลายแนวมีหลาย
สมมุติ
อ่า
แนว
ว่า
ครับ
สมมติว่าคุณอยากได้เอ่อหล่อพระเอกเลยอ่า
หล่อพระเอก
อ่
มา
แนะนำอ่
นุ่มผมนุ่
า
า
มลึก
โชว์ตัวโชว์ตัวหน่อย
อันนี้หล่อพระเอกอ่
หล่อพระเอกหรืออ
หล่อพระเอก
า
ยากได้แบบ อาร์ แอนด์ บี เลยเจ้าพ่อ อาร์ แอนด์ บี ก็
นี่
ไม่
อ่
ต้องพี่กบ
ไม่ หล่อยากุซ่าหล่อยากุซ่าอ่าหล่อยากุซ่า
า วันนี้พี่กบสงบเสงี่ยมผิดตัวจริงมากผมบอกเลยไม่ใช่อย่างนี้ตัวจริงไม่ใช่อย่างนี้
ใช่ ครับผม
แล้วมีอะไรอีกฮะ
อยากได้แปลกๆก็เนี่ย
เออ
มีอีกค่ะมีอีกอยากได้สวยๆก็แบบนี้นะคะ
ครับ
สวยสวย
ได้พูดแล้วรอมานาน
สวย เข้าหลังเวทีมา แล้วมีมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
เอ่อถ้าอยากได้ยาวๆก็ต้องมาที่ผมนะครับท่าน
เอ่อ
ตัวตัวความสูงความสูง
อ้าวก็ถูกอ่ะถูกจริงๆอ่ะพี่เก่งยืนพี่เก่งยืน
ความสูงพี่พี่คิดถึงอะไรความสูงความสูงเออ
ทำไมคุณพูดคำว่าสูงเล่า
ความสูง
ไม่เอ้าถูกเราพูดถูกแล้วไง
คุณพูดคำว่ายาวทำไม
ง่ายง่ายไงง่ายๆเข้าใจง่ายเออ
ตัวตัวยาวเข้า
อ๋อ
ตัวยาว
ใจง่าย
อ๋อตัวยาวอ๋อ
ตัวยาว
เข้า
ตัวยาว
ตัวยาว
ใจง่าย
แล้วอย่างหนุ่มนี่คืออะไรครับอย่างหนุ่มนี่
นั่นน่ะสิครับ
ครับอยากได้มึนๆก็มาทางนี้นะฮะ
เรียกได้ว่าไปงานไหนงานเลี้ยงที่ไหนไม่ต้องดื่มนะครับยืนเฉยๆก็เขานึกว่าไปแล้ว
ครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มางานร้องของผมไม่ต้องกินเหล้าไม่ต้องดื่มของมึนเมาฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มายืนดูผมก็เมาได้นะครับ มึนๆกันไป
เอาอย่างนี้กลับมาที่เก่งอีกสักนิดนึงเก่งครับในบรรยากาศคอนเสิร์ตวันนั้นเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นไปกับในส่วนของการ
ครับผม
battle กันบนเวทีบนเวทีคอนเสิร์ตเราจะมีอย่างนั้นให้ได้ดูไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ครับบนเวทีคอนเสิร์ตจะมีการ battle กันมีมีมีโค้ช มีโค้ชที่มันจะมาแจมกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็จะมีการ
อ่า
battle ที่นอกเหนือจากที่คนเคยคิดแน่นอนแล้วก็มีดูเดือดเผ็ดมันมีการจับคู่ที่
ประหลาด
สนุกสนาน
เยอะเยอะ
ใช่ครับ
เยอะมาก
เพราะว่ามันคือคอนเสิร์ตของกลุ่มศิลปินที่แรงที่สุดกับคอนเสิร์ตที่สุดความแรง
นะ
แน่นอน
เป็นเป็นที่สุดของความแรง
อ่าที่สุดของความแรง
สคริปต์แม่นมาก
อ่ะทวนอีกที
แน่นอน
แม่นมาก
ทวนอีกทีเป็นศิลปินที่แพงที่สุดและ
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่
พอแล้วพูดได้ที
อ๋อเออ
พูดผิดพูดได้ทีเดียว
เดียวนี่เริ่มหลุดเลย
เดี๋ยวก็ไม่มีงานถี่หรอก
เออ
ครับศิลปินที่ แพงแรงที่สุดและเป็นที่สุดของความแรง
สุด ถูก
ใช่
ตามชื่อ
ต้อง
แน่นอนกับ I am แรง
ครับ
ครับ
สี่จี
ผม
Concert
อ่า
สวยครับทิ้งท้ายสุดท้ายนิดนึงครับผม
ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนไปชมกันเยอะๆนะคะคอนเสิร์ตพวกเรานะคะจัดขึ้นในวันที่
ใช่แล้ว
สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะเอ่อที่ อันนี้น่ามาที่จ้างมาอยากกรี๊ดมากใช่ไหมอ่ะสามสี่ ได้ทำหน้าที่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวพี่ทำงานต่อขอบคุณมาก <laughs> น่ารักมากจ้างมาสามร้อยนะคะต่อหัวอ่ะต่อ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะที่ไบเทคบางนาค่ะ
ครับ
ฮหนึ่งศูนย์หกนะคะไปกันเยอะๆนะคะพวกเรารับประกันได้ว่าจะมีเพลงดีๆให้ฟังกันและโชว์ดีๆมากมายขนาดวันนี้เรามากันแบบสั้นๆแล้วก็ ยังนี่คือชุดยังไม่จัดเต็มนะ
ใช่ครับ
อืม
เออนี่คือชุดลำลองนะคะนอนอยู่บ้านตื่นมาชุดนี้ถ้าอยากเห็นของดีจริงๆจังๆยาวๆสวยๆเรียวๆอะไรที่พูดกันเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
อันนี้คือเรา
วัน
มึนๆอ่ะ
วัน
มึนๆไปดูกันได้นะคะ
อืม
สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ไปเจอกันนะคะขอบคุณทุกคนมากค่
อ่ะ ขอเติมนิด
ขอบคุณค
ะ
นึงนะฮะ
รับอ่ะพี่นนท์พี่นนท์ทิ้งท้าย
ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดซึ่งอย่างที่บอกไปย้ำอีกที
อ่า
สิบเจ็ด พฤษภานะครับที่
ครับ
ที่
ไบเทคบางนา
ไบเทค
ไบเทค
ไอเทคบางนานะ
บางนา
บางนาค่ะ
ครับอย่าไปผิดบางนาที่อื่นนะครับ
ครับ
ไม่คือไบ
ไบเทคบางนา
ไบเทคบางนาหนึ่งศูนย์หกง่ายมากเลี้ยว
ใช่
หนึ่งศูนย์หกใช่
เข้าเสร็จปั๊บเจอหนึ่งศูนย์หกก่อนเลย
ครับ
เลี้ยวเข้าเจอก่อนเลย
หรือ หรือถ้าสุดท้ายจำไม่ได้แล้วจริงๆนะคะยังไงคะนนท์
อ่า สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ครับที่เว็บเอ้ยไม่ใช่ดิ
อ่า
Facebook นะครับ I am S I M Official นะครับหรือว่า Twitter I am underscore S I M ครับผมข้อมูลแน่นมากครับ
เดี๋ยว พวกคุณอะข้อมูลไม่ไม่แน่นจริง
ครับ
ผมจะให้คนสุดท้ายหนุ่มปิดท้ายหน่อยครับ
ครับ อ่ะทางค่ายเรามีความหวังอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ฝากคอนเสิร์ตครับ นี่คือคนสุดท้ายจริงๆใช่หนุ่มเชิญฮะ
อันนี้อันนี้คือความหวังของค่ายใช่ไหมฮะใช่ ก็ไปกันเยอะนะครับ ครับผม
และนี่คือหนุ่มครับผม
ขอเสียงกรี๊ดกับศิลปินจากเสียงจริงตัวจริงด้วยครับผม น่ารักมากเอาละครับ ความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้ไปเจอเจอกันได้ในคอนเสิร์ตนะครับ เดี๋ยวโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญผู้บริหารนะครับขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับน้องๆบนเวทีด้วยนะครับ ท่านแรกครับผมขอเรียนเชิญคุณธีรศักดิ์อรุณเริ่มวัฒนะครับ ท่านที่สองครับคุณวิทย์สุทธิทวินครับพี่ตั้มและก็พี่สองของเรานั่นเองนะครับเรียนเชิญครับ และก็อีกหนึ่งท่านนะครับ คุณหรัญญาช่วงฉ่ำครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท Panther Entertainment จำกัดครับเรียนเชิญครับ
จะพบทางออก ไม่ต้องให้ใครเขามาคอยบอก
ศิลปินสังกัดพี่สองแต่ละคนนี่ผมบอกเลย มีของเหลือเฟือมากทุกคนนะครับผม เชิญครับผู้บริหารตรงกลางเลยครับ พี่สองครับ พี่ตั้มครับ เชิญครับ เอาน้องๆเชิญฮะ อย่าลืมนะครับ สิบ เมษายนวันแรก ใครที่ใช้แพ็กเกจไหนก็กดเพื่อจะไปขอบัตรได้นะครับ ห้าพัน ใบเท่านั้นหนึ่งเบอร์เราจะแจกสองใบนะครับหนึ่งเบอร์ไม่ใช่หนึ่งใบนะฮะหนึ่งเบอร์จะแจกสองใบทันที เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ห้าพัน ใบหมดเร็วมากนะครับรีบกดนะฮะรีบกด
ที่กำลังตื่นในวันนี้มีเธอนั้นใกล้ๆใจเธอที่แสนอบอุ่นรักฉันไม่มีเบื่อหน่ายทำให้ฉันรู้สึกดี เธอคือความฝันตอนฉันกำลังตื่นได้ยืนตรงนี้มีเธออยู่ข้างกายการเมืองกันทางใจ ที่เคยฝัน
เอาละครับ เดี๋ยวนะครับ เรียบร้อยไหมฮะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราด้วยนะครับผมขอบคุณผู้บริหารทั้งสามท่านด้วยนะครับแต่น้องๆเสียงจริงตัวจริงยังอยู่นะฮะน้องๆจาก I am ยังอยู่นะครับเรียนเชิญครับนี่คือทั้งหมดที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในวันนั้นรวมถึงน้อง Image ด้วยนะครับมาเลยตรงกลางเลยฮะตรงกลางเลยฮะ พี่ๆสื่อมวลชนครับที่จะเป็นศิลปินทั้งหมดที่บนเวทีคอนเสิร์ตของ เอาละครับพร้อมนะฮะเอาเดี๋ยวขอซับซับเหงื่อนิดนึงซับเหงื่อนิดนึงนะครับผม เอาละครับ บรรยากาศวันนั้นสนุกสนานแน่นอนนะครับรับรอง กับ I am แรง สี่ จี Concert นะครับ ผมย้ำนะครับใครที่เป็นแฟนคลับนะครับติดตามกันมาตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับงานนี้รวมถึงสามซีซั่น อารมณ์ในรอบ battle นะครับก็จะมา battle กันบนเวทีสดๆด้วยนอกจากนี้บรรดาโค้ชก็จะอยู่บนเวทีเช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญมากไปกว่านั้นผมย้ำนะครับคอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ไบเทคบางนาเวลาบ่ายสามโมงตรงเป็นต้นไปนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมครับ Facebook นะครับ I am as I am นะครับ Official ติดตามได้นะครับ Facebook ของเรานะฮะ เอาละครับขอเสียงให้กับทั้งหมดบนเวทีด้วยนะครับผม แล้วเจอกันบนเวทีคอนเสิร์ตครับผมเจวิกเจริญแซ่จูหมดเวลาแล้ว สิบเจ็ด พฤษภาคมสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอารับรับก่อนรับก่อนรับก่อนโอ้โหช่อดอกไม้เยอะเลยศิลปินอย่าเพิ่งไปไหนศิลปินอย่าเพิ่งไปไหน อยากมอบให้ใครเชิญเลยนะครับอยากมอบให้ใครเชิญเลยนะครับ ให้พี่สวยด้วยนะครับเชิญฮะ
รักฉันไม่มีเบื่อหน่าย ทำให้ฉันรู้สึกดี
พี่พี่สื่อมวลชนครับเดี๋ยวพี่พี่ก็จะตั้งกล้องตรงนี้นะครับพี่สื่อมวลชนเชิญทางด้านนี้เลยนะครับเชิญเลยครับ แฟนคลับครับเราอยู่ซ้ายขวาได้เลยนะครับแฟนคลับอยู่ซ้ายขวาได้ โอเคเอาบนนี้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 เอามาเชิญ